สวัสดีค่ะ เจอกันครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ นะคะ เรากราบพระสามครั้ง วันนี้เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้า นางสาวอุษามานอก ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยาย ของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิ อันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสักขโมขทังสักเคกาเมจารุเปคิริสิขรตเตจันตะลิเขวิมาเน ทีเประเถจคาเมตลุวนะคาเนเคหะวัตถุมหิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเม ยักขคันทัพพนาคาติถันตาสันติเกยังมุนิวระวจนัง สาธโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโลอายัมพทันตาธัมมสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมสวนกาโลอายัมพทันตา สอง นะโมบทนมัสการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาม บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา สี่ บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินางปูเรตวะปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินาปูเรตวะปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินาปูเรตวะปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา ห้า บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังจัมมยังภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสติงปจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสนิปริตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสกเกสุวิหารติกปิลาวทุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปริตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะยานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามาภรวาปุริโสสัมบัญชิตังวาพาหังปสาริยปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุตโขตาเทวตาภควันตังภิวาเทวตา เอกมันตังอทังสุเอกมันตังติตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังกภาสีมหาสมโยปมรัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตะภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสาราทิวาเนตานิคาเหตวาอินทิยานิลาขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคาอินทขีลังโอหจะมะเมชาเตจะรันติสุทธาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเตคมิสันติอปายาภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกามนุกสามิยถาภูมาตถาเสตาเยสิตาคิริคพลังปหิตตาสมาหิตาภูทูสีหาวาสัลลินาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตะมานาสาสุทาวิปัสสนามนาวิลา พิญโยปจัสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตมตยิสถาสาวเกสัสเนเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะตปะมะกรุงสุตตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระหูยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตมัทขุงสหทังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหสานังอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตมัทขุงทิสาสัพพาภูตาอหุงตจะสัพพังอภิญญายาววคิตวานาจักขุมาตโตอมตยิสถา สาวเกสัสเนเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะตปะมะกรุงสุตตวาพุทธศาสนัง เตสัมปตุระหูยานังอมนุสานะ ทัศนะอเปเกสตมัทขุงสหทังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหสานังอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตามัทขุงทิสาสัพพาภูตาอหุงตจัสสัพพังอภิญญายะ วะวะขิตวานาจักขุมาตโตอมตยิสถาสาวเกสัสเนเตมาราเสนาภิกัน เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุโพสสัตตสหัสสาวยขาภุมมากัปปิลวัทวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนางสัมมิติงวนังชะสหัสสาเหมวตายขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนางสัมมิติงวนังสาตาคิราติสาสายขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนางสัมมิติงวนังอิเจเตโสรัสสะหัสสายขานานาตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนางสัมมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนางสัมมิติงวนังกุมพิโรราชาขยิโกเวปุรสานิเวสนังพิญโยนางสัตตะสหัสสังยขานังปยิรุปัสติ กุมพิโรราชาขยิโกโสปะคาสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาทัตตระโถปสาสติ คัน คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะอโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนางสมิติวนังทักขินันจทิสังราชากุวิรุณโหตัปปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะพะอโวอินทนามามหาภรา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนางสมิติวนังปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะพะโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนางสมิติวนังอุตตาลัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมธรรมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติมนังปุริมาทิสังทัตตละโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารุเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธลมนาอัถังสุวเนกปิลวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันนโทกามาเสโถจากกินุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโภอาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชโนคันธภาสหราชุพิโมธรรมนาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนัง อาถาคูนาภาษานาคาเวสาราสหจัจกากัมภารสตลายาคู ปายาคาสหยติพิยามุนาทัตตลถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคาสมิติวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปขิวิสุทธจักขูเวหายสเตวานมัชปตตาจิตราสุปนอิติเตสนามาอภยันตทานาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมมะกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปนาจารณมะกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเทนะสัมพุทธังอสุราเสตาภาตโรวัสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปัจจิติสุจิติจาปหาราโทนมุจีสหสตัญจะภริปุตตนาสเพวิโรจนามกาสันนหิตวาพลิงเสนางราหุพัทธมุปาขมุงสมโยภานิพัทันเตภิกขุนางสมิติงวนางอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวโยตถาขมุง วารุณาวารุณาเทวาโสโมจะเยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวา ยสัสสิโนทัสเสเตทัสทากยาสพเพนันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนางสมิติงวนางเวนทูจะเทวาสาหรีจะอสมาจะทุเวยมาจัทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานาคตานิปุรคิตวาอาคูมันทาวลากาวสุนางวัสโวเสโตสโกปะคาปุรินโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนางสัมมิติงวันอาถาคูนาภาษานาคาเว ชาลามคีสิขาลิวะอลีทกาจโรจาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอชุตาจะอเนจกาสุริยะรุจิลาอากูอากูวสาวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนางสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจโลหิตาวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุภิกขุนางสัมมิติงวนาสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะไคหาปาโมขะอาคูเทวาวิจักนาสัทธามตาหาราชามิสกาจะยะสัสสิโนทะนยังอาคาปะจุนโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนางสัมมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัทกาจะยะสัสสิโนสัมพิตกาลามาเสถาโชตินามาจะอาจิวาอาสวานิมมานรัตติโนอาคูอัฏฐาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนางสัมมิติงวนังสัตเถเตเทวนิกิยะ เทวนิกายาสัพเพนานัตตวนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัทธิสา สหปวุตชาติมะขีลังโอคตินามนาสวังทะเขโมคะตะลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภมาปรมาโตจัปปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมาโลติโสจะโสปะคะสัมมิติงวนังสหสพัมมโลกานังมหาพัมมาพิติตติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยเยสัสสิโสทเสตถะอิสราอาคูปเจกวัสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเจสเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาราเสนาภิกามิปันสกันหสะมาทิยัง เอถะคันหัตถะพันธาราเคนาพันธมัทุโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุจิตโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปนินาตละมหาจัสลังกตวานเพลวังยถาปวุสโกเมโคถันนายันโตสวิจโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอัสยังวเสตันจัสสพังอภิญญายาววะขิตวานาจักกุมาตโตมันตยิสถา สาวเกสัสเนระเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนาวิตาลาเคหิปกามุงเนสังโลมันปิชยุง สัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ หกบทสวดจุลชัยยาปรกรนะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารยปรเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจัสสะพัมมะชัยยะประสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณีธรณีอุทธิอุทธินาทีนาทีชยชยคโคลโตลนิสัยนิรเสเสนามิรุราชโพนราชีชยชยคัมภีรโสปีนาเคนธนาคีปีศาจภูตกาลีชยชยทุนนิมิตา โลคีชยชยสิงสีสุธาธานมุขชาชยชยวรุณมุขสาตาชยชยจำปาทินาคาโกลคันถกชยชยคัชคนนตุรงสุกรผู้ชงสีหพยาคติปาชยชยวิรุณ มุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีนสุ เสนาลีปุณสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชัยยาชยชยธรณีสันตินสทาชยชยมังกรารัญญาภวเกชยชยวรุณยเกชยชยรคเสสุระภุชเตชา ชัยยะชยพัมเมนทคนาชัยยะชยราชาธิราสัตชัยชัยยะชยปัทวิงสัพพังชัยยะชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชยพัมมาสุรักโขชัยยะชยนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมารวิ อินโทจเวนตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอคิวโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตระทโกอัฏฐารสะมหาเทวาประสิทธิปสา สิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยราโม พระวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสทีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชยโยปิพุทธศาสริมโตอายังมรสจปาปิมโตปราชโยโคจยังโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาพัมมคณามเหสิโนชยปิพุทธศาสิริมโตอายังมรสจปาปิมโตปราชโยโคจยังโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชยปิพุทธศาสิริมโตอายังมรสจปาปิมโตปราชโยปราชโยโคจยังโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชยปิพุทธศาสิริมโต สิริมโตอายังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคจยังโพติมันเตปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคจยังโพติมันเตปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคจยังโพติมันเตปโมทิตาชยตถาสัพพัมมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปลังเกสิเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุพุทธิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพัมมจาริสุปทักขินังกายกมังวาจากมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานังลภัตเตปทักขิเน เตอัฏฐารธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคา สุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิง ฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา รักขันตุสัพพะสัตตานังรักขันตุชีนศาสนังยาเกจิปัฏฐนา เตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวสาวราหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอารันตุยะถาละหัง เจ็ด บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนากะปิณฑิกัสสะอาราเมตตะโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติปทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตะทะโวจะอุปัฏฐาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตานิกโรติสัพเพสังขารานิจจติอุปัฏฐาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตา ธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขติอุปัฏฐาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติ อภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมมโบจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตัง อภินันทุนติ บทสวดพระเทระตคาถาแปดอติตังนานวาคะเมยยานาปฏิอังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะตติตัมปะหีนาตังอปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตัม อสังกุปปังตังวิธามะนุภูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชผู้ซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมตันทิตังตังเวพเทกรัตติสันโตอจิคเตมุนิติมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมเก้าบทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคขณะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตของเราเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสนังเม ชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวะตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วที่เสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกลิงขลังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถาหาประโยชน์มิได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิโรชันติคันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไประงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะริงสุจะมะริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เทวหังมริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตถะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ ย่อมไม่มีแก่เราเลย สิบบทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวอัสมิงทาเนอธิกตาทิคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจตุสัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจตุสัพเพปิสาสัพเพยคาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจตุสัพเพอาจาริยุปัจจายาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจตุสัพเพนคตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจตุสัพเพสามัตตินังสมิชันตุโว สิบเอ็ดบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอคันติมยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมยะอิติภควาสิบสองปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะพวันตุปูชิตาโสทิงกโลนเตถะวิหารมันทะเลเถราจมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานาปติอุปาสกาคามาจเทสานิคามาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภูชัยเยปิจะอันทสัมภวสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิญานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิทุกขสักกโรตุสังขยังทาตุจีรังสตังธัมโมธรรมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุ สมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุทิงสัปปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทวปวัสตุวุธิภาวายสัตตานัง สมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตชัง นิจจังรักขันตุปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชโนปะชังรักขันตุสัพพทา คืออะไรนั่งมองหน้า สิบสามเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตตาจนิทุกขาพยาปตตาจนิพยาโสกปตตาจนินโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตาสิบสี่สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพระปตตาปัจเจกนันจะยังพลังอาหารตานันจเตเชนะระขังพันธมิสัพโส สัพเพพุทธาพระปตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะระขังพันธมิสัพโสสัพเพพุทธาพระปตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะระขังพันธมิสัพโสสัพเพพุทธาพระปตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะระขังพันธมิสัพโสสัพเพพุทธาพระปตตาปัจเจกนันจะยังพลัง อรหันตานันจเตเชนะระขังพันธมิสัพโสสัพเพพุทธาพระปตตาปัจเจกนันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธมิสัพโสสัพเพพุทธาพระปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธมิสัพโสสัพเพพุทธาพระปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธมิสัพโสสัพเพพุทธาพระปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธมิสัพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้มาอนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมฤตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ จบไปแล้วนะคะ อี พี ที่ เจ็ดสิบสี่ ก็เจอกัน อี พี หน้านะคะ อี พี ที่ เจ็ดสิบห้า ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย